สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาที่โรงนาบ้านไร่ค่ะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยอีกแห่งหนึ่งค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะก็เป็นสำนักพิมพ์โรงนาบ้านไร่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ โรงนาแห่งนี้ค่ะก็เปิดให้เป็นอาร์ตฟาร์มค่ะ เป็นศูนย์รวมเวิร์กช็อปศิลปะและกิจกรรมเชิงวิถีชีวิตนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากจะมีงานศิลปะต่างๆ แล้วก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มที่พักด้วยค่ะ ซึ่งการเดินทางของหนึ่งในวันนี้นะคะ ถือเป็นเรื่องที่โชคดีค่ะ วันนี้เขามีตลาดนัดของดีวิถีชุมชนด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็เลยจะเห็นร้านค้าต่างๆ มากมายค่ะ ภายในงานนะคะ ที่นี่นอกจากจะขายสินค้าต่างๆนะคะ อาหารเครื่องดื่ม มีสปาและงานศิลปะต่างๆ มากมายค่ะ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาในงานนะคะ นอกจากจะพบกับความร่มรื่นแล้วนะคะ เราก็จะเห็นงานอาร์ตงานศิลป์ต่างๆ เต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชม กิจกรรมที่นี่ที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับเด็กๆค่ะ นั่นก็คือการวาดรูประบายสีบนผ้าดิบกับระบายสีลงบนกระดาษค่ะท่านผู้ชม ซึ่งกิจกรรมการระบายสีนะคะ ถือเป็นการแต่งแต้มเติมสีสันค่ะ ตามจินตนาการของเด็กๆไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวหนึ่งพาท่านผู้ชมเดินไปชมบริเวณรอบๆงานกันนะคะ ตรงนี้จะมีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างขายสินค้าต่างๆ แล้วก็รวมงานศิลป์ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นสปาค่ะ โดยรอบๆนะคะ ก็จะเห็นสีเขียวร่มรื่น สถานที่แห่งนี้นะคะ ตกแต่งได้สวยงามค่ะ เบื้องหน้าของเรานะคะ ก็พบกับพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะ ของรัชกาลที่เก้าค่ะ มีข้อความสั้นๆ กรุณามีความสุขค่ะ เป็นข้อความง่ายๆสั้นๆ แต่สื่อความหมายได้ดีนะคะ เชื่อว่าทุกท่านที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ ก็มีความสุขทุกๆท่านเช่นกันค่ะ ด้านหลังของโรงนาบ้านไร่นะคะ ก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ รอบๆก็จะมีอาคารห้องพักนะคะ ไว้สำหรับรองรับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งพาท่านผู้ชมนะคะ เดินไปโซนที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารที่โล่งแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งสำหรับทานอาหารต่างๆด้วยค่ะ มีร้านขายกาแฟสดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันค่ะ ก็จะมีร้านที่จำหน่ายพิซซ่านะคะ ชื่อของพิซซ่าที่นี่น่ารักมากๆค่ะท่านผู้ชมเป็นพิซซ่ากุ๊กกุ๊กกับกับนะคะ ถาดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีขนมปังฟักทอง ทอฟฟี่เค้ก คุกกี้มะกรูด ไข่ไก่อินทรีย์ ปังกรอบฟักทองจำหน่ายด้วยค่ะท่านผู้ชม ความหมายของพิซซ่ากุ๊กกุ๊กกับกับนะคะ แม่ค้าบอกกับเราว่าถ้าวันไหนนะคะ วัตถุดิบของเราเป็นไข่ไก่อย่างเดียวก็คือพิซซ่ากุ๊กกุ๊กค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีเนื้อไก่ด้วยนะคะ วันนั้นก็จะเป็นพิซซ่ากับกับค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็ได้ทานพิซซ่ากุ๊กกุ๊กค่ะ สิ่งที่น่าประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็คือแม่ค้าค่ะได้ให้เราได้ทดลองการทำพิซซ่าด้วยตนเองนะคะ วัตถุดิบหลักของที่นี่นะคะ ก็จะใช้ไข่ไก่อินทรีย์ค่ะ ทดแทนแป้งพิซซ่านะคะท่านผู้ชม วัตถุดิบหลักๆของทางร้านนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ หอมหัวใหญ่ ผักขม มะเขือเทศ พริก สับปะรด ถ้าเราไม่ชอบทานอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ หลังจากใส่ชั้นแรกไปแล้วนะคะ ก็จะใส่มายองเนสกับซอสมะเขือเทศลงไปก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ฮอทดอกค่ะ ปูอัด แล้วก็ชีสนะคะ เมื่อใส่ครบทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ ก็จะทำการโรยด้วยมายองเนสกับซอสมะเขือเทศอีกหนึ่งรอบนะคะเมื่อใส่เครื่องครบแล้วนะคะ ก็นำเข้าเตาอบค่ะ ระยะเวลาในการอบก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างการรอนะคะ ก็สามารถไปทำกิจกรรมอื่นๆรอได้นะคะ ตอนนี้นะคะ พิซซ่าของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานค่ะท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็น่ารับประทานค่ะและที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม หากท่านใดมีโอกาสผ่านมาอำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยก็สามารถแวะเที่ยวที่โรงนาบ้านไร่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ